เมียเป็นคนใช้ ส่วนผัวนี่คนขับรถ <laughs> เหมาะสมกันดีนะ กระจอกทั้งคู่เลย
หอมจะตาย ลองกินด้วยกันไหมคะ
เอาไปเททิ้งข้างนอกเลย
ไม่ไป
ได้ โอ๊ย พี่บิ๊กนะพี่บิ๊ก ให้ไปหาก็ไม่ไป ต้องมาตามที่บ้านเนี่ย เอ๊ะ ใครอ่ะ นี่เธอ เธอ โอ๊ย เรียกไม่ได้ยินหรือไงเนี่ย หูตึงไงยะ เธอ ได้ ยิน
โอ๊ย
ไง
หยุด คุณเป็นบ้าอะไรเนี่ยมาสาดน้ำฉันทำไม เป็นบ้าเหรอ
ก็ฉันเรียกจนคอแตกอยู่แล้วเนี่ย ไม่ได้ยินหรือไง
ถ้าได้ยินก็หันแล้วปะถามโง่ๆ
น้อย นี่แกเป็นใคร สภาพแบบเนี้ย คงเป็นอย่างอื่นไม่ได้สินะ นอกจาก คนใช้
ฉันจะเป็นอะไรมันก็เรื่องของฉันไหม แล้วคุณเข้ามาบ้านนี้ได้ไง อยู่ดีๆมาสาดน้ำใส่สมองปกติปะ หรือว่าขาดความอบอุ่นพ่อแม่ไม่รักหรอ หรือไม่มีใครเล่นด้วยฮะ
หืม นี่แกว่าฉันแบบนี้ได้ไง แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
สมองน่าจะมีปัญหาจริงนะเนี่ย ถ้ารู้แล้วจะถามไหม
งั้น แกก็รู้ไว้ซะนะ ฉัน เป็นแฟนพี่บิ๊ก เจ้าของบ้านหลังนี้ไง แล้วแกก็จำชื่อฉันไว้ดีๆนะจ๊ะ ฉันชื่อคุณป๊อป เป็นแฟนของเจ้านายของแก
ฮะ
ถึงกับอึ้ง ตกใจเลยอะสิ โถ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  ไม่ต้องตกใจขนาดนั้นหรอกนะ แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วง ว่าแกจะโดนอะไรบ้างหลังจากเนี้ย ฉันจะฟ้องพี่บิ๊ก ว่าแกเนี่ย ทำกิริยาต่ำๆใส่ฉัน แล้วก็จะหักเงินเดือนแก แกเนี่ย เตรียมตัวไว้ให้ดีนะ นางคนใช้ จอบ
เออ
ทำไม กลัวขนาดนั้นเลยเหรอ เอาอย่างนี้ไหม ถ้าแกเนี่ย ทำตัวดีๆกับฉัน เอาใจฉันมากๆเดี๋ยวฉันจะใจดี ไม่บอกพี่บิ๊กก็ได้ แต่แก ต้องขอโทษฉันก่อน
งั้น ฉันขอโทษนะคะ
โอเค งั้น เดี๋ยวฉันเข้าบ้านก่อนละกัน ส่วนแกเนี่ยก็ไปหาน้ำเย็นๆขนมอร่อยๆ ไปให้ฉันด้วยล่ะ เร็วๆนะ อย่าให้ฉันต้องอารมณ์เสียไปมากกว่านี้
นี่ค่ะ น้ำเย็นๆ แล้วก็ขนม
เดี๋ยวนะ นี่แกเอาน้ำกับขนมมาให้ฉันเนี่ย แกล้างมือหรือยัง
ล้างแล้วสิคะ
ล้างแล้วทำไมมันยังสกปรกแบบนี้อ่ะ
แต่ฉันก็ล้างมือสะอาดแล้วนะคะ
ฉันบอกให้แกไปล้างมือให้สะอาดกว่านี้ แล้วก็เปลี่ยนแก้วน้ำให้ฉันใหม่ เดี๋ยวนี้ก็คือเดี๋ยวนี้
ฉันมีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะแยะเลยค่ะ น้ำคุณก็กินได้อะมือฉันก็ล้างแล้วงั้นคุณอยากกินอะไรคุณก็ไปหยิบเอาเองแล้วกัน ฉันจะไปซักผ้าขอตัว
หยุดนะ ฉันบอกให้แก เอาแก้วน้ำไปเปลี่ยนให้ฉันใหม่ นางคนใช้ คอยดูนะ ถ้าพี่ปิ๊กกลับมาเมื่อไหร่ ฉันจะฟ้องให้หมดเลย แกโดนไล่ออกแน่ อี กินอะไรเนี่ย โอ๊ย ฉันก็ว่ากินอะไร อี ใครให้แกเอาส้มตำปลาร้ากลิ่นเหม็นมาในบ้านยะ เอาออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะรู้ไหมว่ากลิ่นมันทั่วห้องไปหมดแล้วเนี่ย
ก็ไม่มีใครให้เอาเข้ามาค่ะ แต่ฉันหิวอยากกินอะไรแซ่บๆ ก็เลยซื้อมากินเอง หอมจะตาย ลองกินด้วยกันไหมคะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ คนอย่างฉันเนี่ย ไม่กินของอะไรพวกนี้หรอก กินไปได้ยังไงอ่ะ เหม็นก็เหม็น เอาไปเททิ้งเดี๋ยวนี้เลย
หอมจะตายเนี่ย ลองกินสิคะ อร่อยนะ คุณลองดูสิ
เอาออกไปไกลๆนะออกไปเดี๋ยวนี้ เอาไปเททิ้งข้างนอกเลย เอาออกไป
ไม่ไป เอามา เหม็นเหรอเหม็นเหรอเหม็นเหรอ
ไม่ออกใช่ไหม ได้
เฮ้ย ทำงี้ได้ไงอ่ะ คุณไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้นะ
ทำไมจะไม่มีสิทธิ์ ฉันคือใคร แกคือใคร ก็น่าจะรู้ นางคนใช้ แล้วเดี๋ยวพี่บิ๊กกลับมาเนี่ย ฉันจะบอกพี่บิ๊กว่าแกไม่ทำงาน ขี้เกียจ แถมยังเอาปลาร้าเหม็นๆเนี่ยเข้ามากินในบ้านอีก แกโดนไล่ออกแน่ นางคนใช้กระจอก
หวาน มีอะไรเหรอ
พี่ออฟ
อ๋อ นี่คงเป็นผัวแกสินะ เมียเป็นคนใช้ ส่วนผัวนี่ น่าจะเป็นคนสวน เฮ้ย หรือว่าคนขับรถ เหมาะสมกันดีนะ กระจอกทั้งคู่เลย
นี่ใครหวาน ทำไมพูดจาไม่ดีเลยอะ
ฉันเป็นแฟนพี่บิ๊ก แล้วอีกไม่นานเนี่ย ฉันก็จะย้ายมาอยู่ที่นี่ แล้วเมื่อฉันย้ายมาอยู่ที่นี่เมื่อไหร่ พวกแกสองคนผัวเมีย เสร็จฉันแน่ ฉันจะจิกหัวใช้พวกแกให้ตายไปเลย
โอ้โหคุณ นี่ผมไปทำอะไรให้คุณเนี่ย มาถึงก็ใส่เป็นชุดเลย แล้วคนใช้คนสวนคนขับรถเนี่ย มันไม่ดีตรงไหน
ก็ต่ำต้อย ด้อยค่า ไร้ราคา กระจอกไง
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ คุณสูงส่งมาจากไหนเหรอ ถึงได้พูดแบบเนี้ย
ทำไมฉันจะดูถูกพวกแกไม่ได้ ใครจะทำอะไรฉันได้ นางคนใช้ ไอ้คนขับรถ ไอ้พวกกระจอก
มีอะไรกันอ่ะ เสียงดังออกไปถึงข้างนอกเลย
พี่บิ๊ก มาก็ดีแล้วค่ะ ก็นางคนใช้กับไอ้คนขับรถสองผัวเมียเนี้ยมันทำกิริยาต่ำๆใส่ป๊อปอะค่ะ พี่บิ๊กจะต้องจัดการให้ป๊อปนะหักเงินเดือนพวกมันเลยหรือไม่ก็ไล่ออกไปเลยค่ะ
เดี๋ยวนะป๊อป ป๊อปเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ใครคนใช้ ใครคนขับรถ
ถ้าไม่ใช่ แล้วพวกมันจะเป็นใครอะ ไม่รู้แหละ ยังไงพี่บิ๊กก็ต้องจัดการพวกมันไล่พวกมันออกไปซะ
พี่ไม่ไล่ใครออกทางนั้นเลย แล้วก็ไม่หักเงินเดือนใครด้วย
พี่บิ๊กป๊อปไม่ยอมนะแบบเนี้ย ก็มันทำกิริยาไม่ดีกับป๊อปก่อนอะ พี่เป็นแฟนป๊อปพี่ก็ต้องเข้าข้างป๊อปดิ
ถ้าป๊อปไม่ยอม ป๊อปก็กลับบ้านไปซะ
ทำไมพี่บิ๊กมาไล่ป๊อปแบบนี้
ถ้าพี่ไม่ไล่ป๊อป จะให้พี่ไล่ใคร ก็สองคนเนี้ยเป็นน้องของพี่
อะไรนะ น้องพี่เหรอ มันหมายความว่ายังไงอะ
ก็หมายความว่าพวกเราสองคนเนี่ย เป็นน้องชายแล้วก็น้องสาวพี่บิ๊กไง
แล้วก็จำไว้ด้วยนะว่าฉันชื่อหวาน เป็นน้องสาวของพี่บิ๊ก แล้วนี่ก็พี่ออฟ น้องชายของพี่บิ๊กเหมือนกัน ถามอะไรหน่อยเหอะ มีปมมากเหรอ กับคนรับใช้อะไรเนี่ย ดูถูกเหยียบย่ำขนาดเนี้ย ถามจริงๆเหอะ พ่อแม่ไม่สั่งสอนเหรอ ว่าไม่ให้ดูถูกคนอื่นเขา
แล้วนี่ก็อย่าหาว่าผมสอนเลยนะ การดูถูกคนอื่นน่ะไม่ได้ทำให้คุณดูสูงขึ้นเลย แต่มันทำให้พวกเรารู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณน่ะเป็นยังไง หน้าตาก็ดี ไม่น่าจิตใจสกปรกเลย
พี่ผิดหวังในตัวป๊อปมากเลยนะ พี่ไม่คิดเลย ว่าป๊อปเนี่ย จะเป็นคนที่ชอบดูถูกคนอื่น เหยียบย่ำคนอื่น โดยเฉพาะน้องๆของพี่
พี่บิ๊ก ป๊อปไม่ได้ตั้งใจจะดูถูกน้องพี่นะ
ป๊อปดูปากพี่นะ เราสองคนน่ะ ไม่เหมาะสมกันหรอก บ้านพี่ มันกระจอก ไม่เหมาะสมกับคนที่สูงส่งแบบป๊อปหรอก ป๊อปกลับไปเถอะ
พี่บิ๊กป๊อปไม่ใช่คนแบบนั้น พี่บิ๊กกำลังเข้าใจป๊อปผิด
พอเถอะป๊อป พี่เห็นสิ่งที่ป๊อปทำ ทุกอย่างแล้ว ป๊อปรู้ไหม ว่าความรู้สึกที่มันเสียไปแล้วอ่ะ มันเอากลับคืนมาไม่ได้หรอก แล้วป๊อปก็จำไว้ ว่าอย่าดูถูกแล้วก็เหยียบย่ำใครแบบนี้อีก
ป๊อปไปก็ได้ค่ะ แต่ก่อนป๊อปไปเนี่ย ป๊อปขอโทษน้องๆพี่ก่อนแล้วกันนะ ขอโทษนะ ที่ทำกิริยาไม่ดีใส่อ่ะ
ไงเราหน้าตามอมแมมเลยไปอาบน้ำได้ละ
ก็เนี่ยหมดเรื่องก็ว่าจะไปอาบน้ำเรา โอ้
ปวดหัวตั้งแต่หัวมันเลย
ไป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 
ไปละ